สวัสดีครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ นี่ครับ ฝักของพญาเสือโคร่งนะครับดอกไม้ที่เป็นคล้ายๆซากุระสีแดงนะเพื่อนเนาะเหมือนกาลาปะพฤกษ์นะครับ นี่นะครับฝักเขาก็จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เนาะเมื่อเทียบกับฝักของ พวกกาลาปะพฤกษ์ที่ออกสีม่วงสวยๆเหมือนกันนะคะพวกนั้น เขาก็จะเล็กกว่านะแต่อันนี้เป็นฝักที่ใหญ่ๆนี่เพื่อนดูเม็ดเขานะครับนี่ครับอุ้ยร่วง นี่คือเม็ดของกะลาปะพฤกษ์นะครับส่วน เหนียวๆเนี่ยยางเหนียวติดมือเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวต้องเขี่ยเอานะครับ อันนี้น่าจะโดนรถเหยียบแตกไปละ พอได้หักได้ เกลาครับ นี่ฮะมีข้อต่อกับยางเหนียวอย่างนี้นะครับ หักข้อไปปั๊บ นี่ฮะจะได้เม็ด อย่างนี้เลยเพื่อนๆ นี่ฮะโอ้เม็ดเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ มาเก็บฝักนะครับของกะลาปะพฤกษ์ไม่ใช่ ของพญาเสือโคร่งนะครับดอกสวยเหมือนต้นกะลาปะพฤกษ์ปลูกไม่กี่ปีเองเพื่อนเนาะต้นใหญ่ได้ดอกแล้วนะครับปลูกเองกับมือฮะ นี่ครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ เอาไปทำต้นสัก 4-5 ต้นเนาะ โอ้ยเยอะอ่ะนี่เพื่อนๆ ดูอย่างนี้เนี่ยนะ เต็มไปหมดเลยครับ แกะออกมา อย่างนี้เลยเพื่อนๆดูสิครับเต็มมือแล้วนะ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ ฝักของเม็ดเขาเนี่ยนะครับเพาะเกิดง่ายเนาะ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการพืชที่มีความสวยงามนะครับแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ปลูกเกิดง่ายมีความทนทานนะครับดอกสวยงามและที่สำคัญนะครับกะลาปะพฤกษ์นี่ฮะใบเขา อันนี้ผสมกับ ใบของต้น หูกระจงด้วยนะครับใบของเขาเนี่ยฮะจะมนๆแบบนี้นะ แล้วก็เป็นพืชตระกูลถั่วที่บำรุงดินได้ด้วยเพื่อนๆ การใช้เนื้อไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เขาเป็น ถ่านชาโคนะครับเพื่อปรับปรุงสภาพดินได้เนาะโดยการเผาถ่านเพราะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ หรือจะใช้เป็นงานโครงสร้างภายในได้นะครับ เอาพอเผาถ่านเป็นไม้เนื้ออ่อนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปหมักนะครับกับจุลินทรีย์ที่เพื่อนๆทำเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลวกสังเคราะห์แสงอะไรก็ตามนี่นะครับเนาะจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์สูตรต่างๆเนี่ยท่านเพื่อนหมักไว้นะครับแล้วก็ หรือจะหมักรวมกับปุ๋ยกอง ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปฝังลงดินเนี่ย ด้วยความเป็นคาร์บอนของเขาเนี่ยนะครับเนาะเขาจะเก็บความชื้นในดินให้ด้วย ปรับสภาพดินให้เราด้วยนะครับ และจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวฐานพวกนี้นะครับ ฐานพวกนี้เขาจะมีรูพรุนเล็กๆที่จุลินทรีย์เขาสามารถเข้าไปอยู่ได้เขาก็จะขยายตัวไปเรื่อยๆเป็นอนันต์นะก็จะดูแลดินของเราได้ด้วยนะครับ การจัดการพืชทุกอย่างเพื่อนๆเนาะมีประโยชน์หมดแล้วนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เขาหรือบูรณาการเข้ามุมไหนครับ นี่ครับเพื่อนๆเม็ด ของพญาเสือโคร่งนะครับ เดี๋ยวจะไปพาเพื่อนๆเปรียบเทียบฝักนะครับ เพื่อนๆ <coughs> ฝักคูนนะครับ เพราะว่าต้นกระปะพฤกษ์กับคูนเนี่ยก็ฝักคล้ายๆกันนะ นี่นะครับ ฝักของสองชนิดนะครับเนาะฝักอันนึงก็จะยาวๆอันนึงก็จะป้อมๆใหญ่ๆกว่านะครับ ผิวก็ขรุขระต่างกันนะครับสำหรับกระปะพฤกษ์ก็ฝักยาวๆแบบนี้เนาะแต่ผิวก็จะขรุขระคล้ายนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูนะครับ พืชหน้าปลูกของเราเนาะวันนี้พามาเก็บเมล็ดพันธุ์ของกระปะพฤกษ์นะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ